สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับมาพบพ้อกันคือเก่านะครับกับ บี บี อีสานโฟล์คมิวสิกนะครับเมื่อนี้มาครับลูกเสือครับ อ่ะ มาพบพ้อกับพิณตัวนี้ครับตัวนี้เป็นพิณไม้พะยุงนะครับคอไม้ไม้เปิ่นนะครับเป็นไม้สองชิ้นนะครับพิณไฟฟ้านะครับ body นี่เป็นไม้พะยุงครับยุงหลายโอ้ยงามขนาดพุ่นนะพี่น้อง ขัดลงน้ำมันนะครับคอไม้เปิ่นมีเหล็กขันคอความอะไหล่สีทองนะครับบ่าก็เป็นไม้ยุง ลายนะครับแผ่นเดียวกัน อะไหล่สีทองทั้งตัวครับยกเว้นแจ็คหลอดนะครับ นี่หัวหงครับหัวหงงานซีนซีของผู้แม็กนะครับขออยากไปยังรวดเร็วนะครับ อ่า mini hum หนึ่งตัวครับ humbucking หนึ่งตัว ตัดคอยได้อ่าตัดคอยได้นะครับ ตัวหลังมี selector สามทางครับ volume tone นะครับแจ็คเสียบดากหมุนล็อกซ้ายพร้อมนะครับ ตัวนี้ราคาหนึ่งหมื่นบาทนะครับ หนึ่งหมื่นบาทนะครับ <coughs> หนึ่งหมื่นบาทนี่คือรวมค่าส่ง นะครับกับมีเคสให้พร้อม ตัวหน้าครับ หลังครับ อ่าโอเคครับพี่น้องสนจิตสนใจครับ เบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์ หก สี่ สอง เก้า แปด เจ็ด สอง ห้า หก นะครับครูเบียร์เหมือนเดิมนะครับ เบอร์ไลน์กับเบอร์นี้แหละครับ ศูนย์ หก สี่ สอง เก้า แปด เจ็ด สอง ห้า หก นะครับ Facebook ครับครับ Facebook ส่วนตัวนะครับอ่า Facebook ส่วนตัวเอ้านะครับ W I J I T ครับวิจิตรบุญมีนะครับ B W O N M W E นะครับฝากไว้กันแล้วกันนะครับสำหรับพี่น้องหรือติดต่อทางเพจบ้านเครื่องอีสานครูเบียร์ก็ได้นะครับอ่าจังพบพอกันไหมวันนี้ สวัสดีครับ